สวัสดีครับ แล้วยืนทำไมตรงน้ำพุเนี่ย อ่ะ โอเคยืนที่อื่นแล้วกัน สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมเอ้ย เสียงเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันใน map Brookhaven RP นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมลองเล่นมาเมื่อกี้ ผมลองไปขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่ว่าเครื่องบินมีปัญหา จึงทำให้ผมต้องลากกระเป๋าเดินเซ็งที่สาเหตุก็คือตกเครื่องนะครับมาที่สนามโดยที่นอกสนามบินนะครับผม ทุกคนเห็นเสื้อของผมไหมครับ ขอโปรโมทหน่อยละกัน เสื้อโรคเอ๋อรุ่นยา6ในชีวิตจริงขายราคา 1,590 บาท ส่งฟรีแถม มีจำกัดแค่ 100 ตัวเท่านั้นนะครับ ใน Roblox นี้ ราคา 9 Robux อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ เสื้อโรคเอ๋อรุ่นยา6ใครใส่แล้วจะได้ buff นะครับผม โอเค ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 คุณไซตามะทำไมคุณเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมคุณนั่งรถเข็นแล้วถือปืนอย่างเงี้ยเฮ้ยไซตามะแถวนี้เถื่อนนะครับผม ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมถึงใส่เสื้อโรคเอ๋อรุ่นยา6ของหมอแจ็ค ก็คือผมชอบครับนะครับ ก็ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่อย่าลืมไปกดติดตามช่องแจ็คกี้ซีเฮดด้วยกันด้วยนะครับผมนะ เป็นช่องที่เป็นไอดอลของผมเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ เอารถอะไรดีคันนี้แล้วกันนะครับผมนะใครเนี่ยจะปรับแต่งความเร็วนิดนึงเอาละครับผม ผมขอพูดอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เติมพาสเอาไปผมจะหมดแล้วอ๋อถ้าคุณไม่ได้เติม vehicle upgrade เนี่ย speed ของคุณเนี่ย ของรถเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ จะมีจำกัดอยู่ที่ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสกูตเตอร์พวกรถที่มันแบบ ที่เป็นใช้ปุ่มจอยสติ๊กในการขับนะครับผม นั่นแหละนะครับ มันจะสูงสุดอยู่แค่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วนะ อะไรเนี่ย รับเลี้ยงเด็กค่ะ เด็กเล็กหรือเด็กโตเลี้ยงได้หมด โอเคไปก็ได้ สร้างบ้านดีกว่านะครับผม หลังจากที่ผมตกเครื่องมาแล้ว สร้างบ้านดีกว่านะครับ เลือกบ้านแป๊บ เอาบ้านนี้แล้วกันนะครับ เพิ่งอัปเดตมา ช่วงฮาโลวีนพอดีนะครับ โอ้โหลดบ้านแล้ว นี่นะครับผมในบ้านนี้มันก็จะมีชั้นใต้ดินด้วย บางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มีนะครับ ที่ผมจำได้มีอยู่แค่สองหลังนะ ถ้าใครจำได้เยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวได้เอารถเข้าลงรถก่อนแล้วกันนะ เอารถเก็บในลงรถก่อน โอ้ โอ้แชทโอ้เปิดประตูเข้าไปเลยนะครับผม แต่ผมอาจจะไม่ได้รีวิวบ้านแบบชัดเจนนะครับ รอ EP หน้านะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อโรคเอ๋อรุ่นยา6ด้วยนะครับผม และอย่าลืมอุดหนุนเสื้อของหมอแจ็คหรือแจ็คกี้ซีเฮดจากช่องแจ็คกี้ซีเฮดด้วยนะโอเค แค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าใน EP ที่2ครับ บ๊ายบาย